เห็นทะเลสวยๆแหละไปพายพวกพายเรือ แล้วก็ไปดำดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณส่วนตัว <laughs> อยู่เงียบๆเพราะว่าสมุยนี่คนมันค่อนข้างจะน้อยไม่ได้เยอะ
หากเป็นภูเขาหนุ่มโป๊ปขอไปไม่ไกลแค่เขาใหญ่ก็ฟินแล้ว
พวก ก็น่าจะเป็นทางเขาใหญ่แหละ พวก สระบุรีเขาใหญ่ใช่แต่ว่า ทางเหนือไม่ค่อยรู้จักอะไม่ค่อยรู้จักที่ที่เที่ยวเท่าไหร่ <laughs> ทางเหนือก็จะเน้นแบบไปรีสอร์ทสวยๆแล้วแบบว่ามีที่พักชิลๆหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นจริงๆก็อยากไปพักผ่อนเฉยๆนะถ้าเป็นภูเขา น้ำตกหรืออะไรเงี้ย ก็ไปพักผ่อนนะไม่อยากไป adventure เท่าไหร่ช่วงนี้เหนื่อย ก็จะแนวแบบ ไปพักผ่อนไปชมธรรมชาตินอนไปหาอะไรกินประมาณนี้มากกว่าครับ